สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ เมื่อคืนพี่น้อง ที่ผมนี่อยู่ร้อยเอ็ด มันอยู่ร้อยเอ็ดเนาะนะครับ อำเภอศรีสมเด็จ เมื่อคืนนี่รู้สึกว่าฝนตกหนักครับ พายุเข้าพี่น้อง แต่ว่าก็ดีนะครับ ที่ลมมันบ่แฮงนะครับ ที่บ้านผมนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ คือฝนมานี่ช่วงนี้ก็ส่วนมากมันก็สิเป็นพายุ มีลม มีบักเห็บมานะครับ เมื่อคืนนี่เป็นฝนล้วนๆเลย ฝนแฮงครับพี่น้อง คือแต่มันยังหว่านข้าวอยู่นะครับ ถ้าเป็นตอนช่วงหว่านข้าวนะครับ เก็บกักน้ำเนี่ยในนานี่นะครับ อาจสิเป็นมีการ แถวบ้านเขาสิเอิ้นว่าโศกขาดนะครับ มีการปั่นโศกนะครับ คือคันแทนามันอัดน้ำบ่อยู่นะครับ ซึ่งน้ำมันมาหลาย มันบ่อยู่เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นดินทรายนะครับ มันยากอยู่ครับพี่น้อง ถึงสิมีหญ้าเกิดขึ้นก็ซ่างนะครับ มันยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ นาแถวนี้นะครับ กักน้ำไม่ค่อยอยู่นะครับ น้ำมาหลายๆก็ขาดไปนะครับ ตอนนี้ก็เช้าพี่น้อง ก็ว่าฝนก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับ แต่ตกบ่แฮงพี่น้อง ตกรินๆนะครับ ก็คือฝนมันแฮงนะครับ ฝนดี ปีนี้ฝนดีนะครับ แล้วก็ที่ฝนตกลงมาพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือนะครับ ใบไม้ที่ผมกองอยู่กับดินที่ผมเอามาหมักนำกันนี่พี่น้อง มันก็จะเกิดกระบวนการในการหมักพี่น้องบาดนี้นะครับ คือนี่เป็นการหมักโดยธรรมชาตินะครับ หมักโดยธรรมชาติเลยนะครับ นี่แหละ ผมก็จะเอามากองนะครับ มาหมักกันไว้นะครับ นี่ก็เป็น อาจจะคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็จะก็สิว่ากองอิหยังนะครับเนาะ แต่อันนี้มันเป็นการออมเงินของผมนะครับ ก็คือผมเอามากองมาหมักกันไว้นะครับ เพื่อเอาไปจำหน่ายนะครับ สร้างรายได้นะครับ เพื่อเลี้ยงครอบครัวนี่แหละนะครับ ก็มื้อนี้พี่น้องก็ไปส่งของนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งของนะครับ ส่งดินปลูกนี่แหละ สิ่งที่ผมหมักไว้นี่แหละนะครับ ก็จะไปส่งที่อำเภอตระการนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ <coughs> พูดถึงพี่น้องนะ ในการเดินทางนี่แหละ อย่างที่ผมได้เดินทางไปส่งของไปส่งที่นู่นที่นี่นี่นะครับ ได้เบิ่งพี่น้องข่าวนี่การ <coughs> ปรับขึ้นภาษีน้ำมันนะครับ ปรับขึ้นภาษีน้ำมันนี่นะครับ คือรัฐบาลพี่น้อง ก่อนที่ไผสิกระซ่างนะช่วงนี้นะครับ มีคนเข้ามานี่ก็คือจะออกแต่นโยบายพี่น้อง ในการจะแจก แจกนั่น แจกนี่นะครับ การแจกแล้วรัฐบาลจะหาเงินที่ไหนนะพี่น้อง ได้รัฐบาลต้องมีเงินมาจากไส มีรายได้มาจากไสสิมาจ่ายประชาชน ก็นี่แหละครับ <coughs> ก็คือเงินภาษีนี่แหละนะครับ ที่ง่ายที่สุดนะครับ ในการหาเงินของรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นรายได้หลักของเขาเลยนะครับ โดยการขึ้นภาษีนะครับ คือการขึ้นภาษีน้ำมันนี่นะครับ พี่น้อง เพิ่นขึ้นละภาษีนะครับ สรรพสามิตนะครับ แล้วในน้ำมันนี่พี่น้อง มันสิมีภาษีท้องถิ่นนะครับ ภาษีแวตนะครับ มันมีอยู่สามตัวพี่น้อง ขึ้นภาษีสรรพสามิตไปแล้วนะครับ ไอ้ตัวที่เกาะอยู่ข้างหลังของมันนี่ก็คือภาษีแวตนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย แล้วก็ภาษีบำรุงท้องถิ่นนะครับ ก็ต้องขึ้นตามนะครับ เป็นเงาตามตัวกันอยู่แล้วนะครับ มันก็ส่งผลกระทบอะไรพี่น้องที่นี่ กับราคาน้ำมันครับ ราคาน้ำมันก็ต้องปรับสูงขึ้น เพราะว่าภาษีสูงขึ้นนะครับ รัฐบาลมันก็บอกว่าเพิ่นจะลดการจัดเก็บเงินกองทุน ไอ้ภาษีอะไรนะ เงินเข้ากองทุนน้ำมันนะครับ ก็ว่ากันไป แต่เราก็ต้องมาดูนะครับ ชีวิตความเป็นจริงพี่น้อง มันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการขึ้นนะครับ การปรับขึ้นนะครับ ของราคาน้ำมัน แล้วการปรับขึ้นของราคาน้ำมัน มันก็สิส่งผลอย่างแน่พี่น้อง ก็ส่งผลให้ค่าขนส่งต่างๆ ก็สูงขึ้นไป ค่าขนส่งสูงขึ้น ค่าของกินของใช้ที่เฮาจัดส่งมาพี่น้อง ก็ต้องปรับตัวสูงขึ้นนะครับ มันก็ส่งผลให้ค่าครองชีพประชาชนสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมพี่น้อง เพิ่นสิแจกมาเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังไงล่ะ เพราะว่ารัฐบาลก็เก็บภาษีขึ้นไปอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์พี่น้อง แจกมาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่าไอ้นโยบายต่างๆ นี่คิดกันออกมานี่นะครับ ก็หวังเพื่อเอาชนะนะครับ เพื่อสร้างผลทางการเมืองนะครับ สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งนั้นพี่น้อง นะครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอิหยังกับประชาชนหรอกนะครับ การเลือกตั้งสมัยหน้าก็ลองคิดดูนะครับ จะแม่นคือผมว่าบ่นะครับ เดี๋ยวก็จะออกนโยบายแจกนั่นแจกนี่กันอีกนะครับ แต่ว่าประชาชนก็คงจะตาสว่างแล้วล่ะครับ แจกไปมันก็บ่มีประโยชน์พี่น้อง ถ้าแจกไอ้เงินแล้วรวยนะ ผมว่าประเทศไทยเฮาเป็นประเทศมหาอำนาจแล้วล่ะ เคยแจกมานี่เงินสวัสดิการเดือนละ 200 300 นี่มาหลายปีแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีแต่ทรุดลงไปนะครับ เมื่อเจอภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ผู้นำบ้านเฮาก็บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่แจกนะครับ ถ้าไม่ได้คิดสร้างสรรค์อะไรเลยก็อย่างว่าเนี่ย ก็เอาตัวไม่รอดนะครับ อ่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงคลิปไว้เท่านี้แหละนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามพี่น้อง ฝากแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ที่ผมพูดมันจะจริงไหมนะครับ แล้วก็ผมจะขึ้น ดินขึ้นของนะครับ ไปส่งที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็สำหรับ FC นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับอยากได้ดินปลูกผมก็สอบถามกันมาได้ครับ นี่แหละนะครับ มีทั้งแบบแกลบดำนะครับ แล้วก็ดินหมักนะครับ ใบก้ามปูนะครับ นี่นะครับ มีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม ขอบคุณครับ